สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับสถานการณ์โควิด -19 วันนี้นะครับ27 มิถุนายน 2564 ครับ ยอดติดเชื้อรายใหม่ยังอยู่ที่ 3,995 รายนะครับก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ เสียชีวิตวันนี้นะครับ42 รายนะครับก็เป็นยอดที่สูงนะครับในส่วนของราชกิจจานุเบกษานะครับเรื่องการควบคุมโควิดพื้นที่เสี่ยง สรุปเข้าใจง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับ ปิดแคมป์คนงาน1เดือนร้านอาหารให้ซื้อกลับบ้านห้ามทานที่ร้าน ห้ามจัดประชุมสัมมนา ห้างสรรพสินค้าเปิดถึง 21 นาฬิกา ห้ามรวมกลุ่มกันเกิน 20 คนเว้นแต่ได้รับอนุญาตนะครับ ใช้กับพื้นที่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานะครับ10 จังหวัดนี้นะครับเริ่มวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับในเรื่องของการงดเคลื่อนย้ายแรงงานการงดการเดินทางเป็นเวลา1เดือนนะครับพร้อมทั้ง ต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMSTTA เข้มข้นเลยนะครับและการเพื่อการควบคุมการระบาดที่กำหนดนะครับอย่างเข้มข้น ก็ต้องฝากพี่น้องอสสอสมนะครับดูแลแล้วก็ เป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังด้วยนะครับสำหรับการสรุปประกาศควบคุมเข้มโควิด -19 นะครับกรุงเทพและปริมณฑลและ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตามที่หมอชาติได้กล่าวไปแล้วนะครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพครับคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังจำนวน111แห่งในกรุงเทพมหานครนะครับตามที่หมอชาติได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะครับพอปิดแคมป์คนงานปุ๊บแคมป์คนงาน ก็จะไม่มีอะไรจะทำนะพี่น้องคนงานก็ต้องกลับบ้าน พอกลับบ้านเป็นไงนะครับ กลับบ้านก็จะอาจจะนำเชื้อมาให้กับคนที่บ้านได้ นะครับดังนั้น กรุงเทพมหานครนะครับ จึงมี คลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังถึง111แห่งโดยกลุ่มแรกนี้ครับจะเป็นกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดคลัสเตอร์ที่มีผู้ป่วยภายใน14วันนะครับ ตามกลุ่มเขต และก็ตามเขตดังต่อไปนี้นะครับส่วนคลัสเตอร์นั้นพี่น้องสามารถดูรายละเอียดจากหน้าจอนะครับจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ111แห่งมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ กรุงเทพเหนือนะครับในเขตจตุจักรบางซื่อบางเขนหลักสี่ กรุงเทพกลาง ดินแดงดุสิตป้อมปราบศัตรูพ่าย พระนครพญาไท ราชเทวีสัมพันธวงศ์ห้วยขวาง วังทองหลาง กรุงเทพใต้ต่อเลยนะครับวัฒนาสวนหลวงบางคอแหลม กรุงธนเหนือคลองสานธนบุรีบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางพลัด กรุงธนใต้บางแคลาดบูรณะภาษีเจริญบางขุนเทียนบางบอน นะครับและต่อมาก็เป็นคลัสเตอร์ที่ไม่พบผู้ป่วยใน14วันนะครับ ก็มี กรุงเทพเหนือนะครับเขตดอนเมืองลาดพร้าวบางซื่อจตุจักรกรุงเทพกลางดุสิตห้วยขวาง กรุงเทพตะวันออก คลองสามวาหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพใต้บางคอแหลมยานนาวาวัฒนาและก็สาทรนะครับ ในส่วนที่เป็นคลัสเตอร์ที่ไม่พบผู้ป่วย 28 วันขึ้นไป 19 แห่งนะเป็นโซนสีเขียวก็มีดังต่อไปนี้นะครับ กรุงเทพเหนือเขตจตุจักรลาดพร้าวหลักสี่กรุงเทพกลาง ป้อมปราบศัตรูพ่ายราชเทวีกรุงเทพตะวันออกก็คือประเวศนะครับ กรุงเทพใต้ประทุมวันสาทรสวนหลวงวัฒนาบางคอแหลมคลองเตยกรุงธนเหนือ ทวีวัฒนาบางพลัด กรุงธนใต้บางแคและทุ่งครุนะครับ ข้อมูลจากการประชุมศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับ ในส่วนของต่างจังหวัดนะครับสบคก็ปรับพื้นที่และผ่อนคลาย ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวด 4 จังหวัดนะครับซึ่งได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการ พื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ 11 จังหวัดซึ่งได้แก่ฉะเชิงเทรานครปฐม เพชรบุรีสมุทรสาคร ชลบุรีนราธิวาสยะลาสระบุรีตรังปัตตานีและสงขลานะครับและพื้นที่ควบคุมสูงสุด 9 จังหวัดนะครับได้แก่จันทบุรีพระนครศรีอยุธยา ราชบุรีนครศรีธรรมราชระนอง สมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์ระยองและสระแก้วนะครับส่วนที่เหลือนะครับเป็นพื้นที่สีเหลือง 53 จังหวัดนะครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เฝ้าระวังเข้มข้นนะครับแล้วก็เข้มงวดนะครับเพราะว่าตอนนี้เชื้อกระจายไปทุกพื้นที่เลยนะครับน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศเลยนะครับสู้ๆนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ